ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้พี่กับการขนย้ายปลาบึกไซส์
อ๋อ
80 ถึง 170 โล
เราเห็น103 104ไปแล้วนะครับ มีตัวที่เป็น big boss ในนี้ครับ170ครับ จะใหญ่ขนาดไหนลองดูครับ
โอ้ยอ๋อลงมาเลยลงมาเลย
170 เคยเห็นไหมคุณผู้ชมปลาไซส์200 โลอ่ะวันนี้อาจจะได้เห็นนะครับ โอ้ ใหญ่มาก โอ้ยโอ้ยใหญ่โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับพี่จี๊ด สวัสดีครับพ่อ เราไม่ได้เจอกันนานนะสบายดีนะพี่จี๊ด
สบายดีครับพี่
เฮ้ยผอมลง
ผอมลง
ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เบาหวานแดก
วันนี้คือมาทำอะไรครับพี่จี๊ด
ก็วันนี้จะเป็นการขนย้ายปลา ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้พี่กับการขนย้ายปลาบึกไซส์
อ๋อ
80 ถึง 170 โล ใช้รถ 80 คันครับวันนี้
โอ้ แล้วย้ายไปไหนอ่ะ
เราจะย้ายไปลงที่บางเลนครับ
ก็คือเป็นบ่อพักปลาใหญ่
ที่ ใช่ที่เราไปจับมาได้จากทั่วประเทศภายในระยะเวลา 3 เดือน
อ๋อบ่อบางเลนนี่คือบ่อใหม่ของบึงสำราญไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ3 เดือนที่ผ่านมานี่คือพี่จี๊ดได้ไปหาปลาบึกไซส์ใหญ่แล้วก็มาพักไว้ที่นี่
ใช่ครับ
มีสักกี่ตัวครับ
คำนวณไม่ได้แต่ว่ารวมๆแล้วประมาณ 200 ครับ
โอ้
ใช่ บางคันก็ใส่ไปคันละ2ตัว เพราะเราไม่รถมันหาไม่พอมันได้แค่นี้จริง
รถ 80 คัน
ใช่จริงๆแล้วเราอยากจะได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวลงเสร็จเราค่อยวนมาเอามันไม่ไกล
แล้วปลาที่ใหญ่สุดวันนี้น่าจะเห็นสักไซส์เท่าไหร่ครับ
170 ครับ
170 กิโล
ใช่
ไม่เคยเห็นกันนะปลาบึกเป็นร้อยเคยเห็นแล้วกับพี่ชิด200 โลเก่งอาจารย์
ใช่แต่ไม่รอด
เดส <laughs> โอเคครับขออนุญาตครับผมถ่ายทำครับนำเหนอให้กับ FC ที่ไม่ดูแล้วทุกวันนี้
จะลงไปเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ก็ลงอีกแล้วเหรอ
เราจะให้สนิเกอร์ลงไปแทน
อ๋อลงอีกแล้ว
อันนี้ก็คือบ่อที่เวลาได้ปลามาใหม่ก็จะให้เขาพักฟื้นตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ก็ตัวไหนที่มันไม่แข็งแรงมองแล้วโอกาส 50-50 เราก็จะพักที่นี่เพราะว่าเราจะได้ดูแลง่ายกว่าที่นู่นครับ
ก็เป็น
มีปัญหาถ้าไม่รอดเราก็จะได้
เดส
ใช่
พร้อมไหมครับสนิเกอร์
เรามีไม้ยาวอยู่ครับพี่ มีไม้ยาวอยู่ครับ
คุณไม่ ลงไปหน่อยนะครับ ว่ายน้ำกับปลาบึก
พี่พอจะลดเลอะไหมครับ
จุ่มไม้ก่อนก็ได้จุ่มไม้ก่อนก็ได้ รถขนปลาเยอะมาก 80 คันนะครับ ก็น่าจะเยอะสุดแล้ว ปรากฏการณ์อะไรทุกคันก็จะมีถังออกใหญ่เป็นผ้าใบใส่ปลา แล้วก็ปิดคลุมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีกันเพราะพี่ก็ไม่ค่อยจะได้เคยเห็นสักเท่าไหร่นะ นี่ KHK Shoes วางขายแล้วในบิ๊กซีสาขาใหญ่ทั่วประเทศ นี่คือ บ่อลับเหรอพี่จิ๊ด
ใช่ครับพี่
เราไม่กลัวคนขโมยปลาเหรอ
เรายังจับมันยากเลยพี่ เราอาศัยอิทธิพลครับ
ในนี้นี่คือมีอยู่200ตัวที่จะย้าย
2-3 บ่อครับ
อ๋อหลายบ่อ
มีอยู่3 บ่อครับ
ต้องใช้เทคนิคอะไรบางบ่อเขาบอกว่าเวลาเอาปลาลงแล้วปลามักตาย มันเป็นเพราะอะไร
ก็คือปลามันตอนจับมามันอ่อนแอพี่
อ๋อ
เพราะบางทีเวลาเราไปจับอะโดนเบ็ดโดนตะข่ายโดนเบ็ดอย่างเงี้ยเขาต้องใช้ระยะเวลา3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะได้มันก็หมดแรงแล้ว
อ๋อเหรอ
ของเรามันแค่ปลายทางพี่แต่คนส่วนใหญ่ก็โทษว่าผม
โอ้รู้เรา
คนย้ายไม่ดี
หูนี่คือเขาตื่นเต้นเลยไหมพอคนลงใช่ไหม
ใช่ตื่นเต้นเจอพี่ไงมาต้อนรับ
ไป แล้วคือโอ้โหนี่เยอะแยะเลย
อุ้ย ใหญ่มาก อ่ะพี่ฝากเลย
เนี่ยพอดีพอมีคนลงปุ๊บเนี่ยเขากลัวเลยตอนนั้นที่แก่งกระจานกี่คันตอนนั้นก็ยิ่งใหญ่แล้วนะ
ไม่เยอะครับ10 กว่าคัน
10 กว่าคันโอ้โหนี่คือเรารวบรวมทีมย้ายปลามืออาชีพจากทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
โคตรเท่ครับคุณผู้ชม
เป็นประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับณวันนี้
ถือว่าเป็นปรากฏครั้ง
ปรากฏการณ์พี่
<laughs> แล้วของพี่จี๊ดตอนนี้เป็นเรทเดิมมาจากครั้งที่แล้วเท่าไหร่300 บาทยันออกได้ยันประวานหรืออะไรใช่ไหม
ตอนนี้ลดเหลือ200
ลดลงมาอีก
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยปล่อยปลาเหมือนมาก่อนแล้วก็ยังออกได้หมดยันปลาวานอยู่ครับ
ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือเริ่มที่จะโอ้โหนี่ พี่ๆลงไปในน้ำแล้วกำลังจะต้อนปลาเข้าอวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อธิบายหน่อยครับว่าขั้นตอนมันต้องยังไงบ้างครับพี่จี๊ด
วันนี้คนเราเยอะเรามากับพี่ภูมิเราก็ใช้อวนแต่ถ้าว่าพี่ภูมิไม่มาเนี่ยผมจะมีน้องชายโจ้คนนี้จะจับปลามือเปล่าครับพี่
ครับ จับปลามือเปล่า
เดี๋ยวให้มาอธิบายให้ฟังนะครับ
ธรรมดาเคยก็แค่จับหอยมือเปล่านะครับผม
ใช่เนี่ยดู
จับปลามือเปล่าไม่เคย
นี่คือน้องชายผมครับพี่ใช่
เฮ้ยฝาแฝด
ลองอธิบายหน่อยว่าวิธีการจับปลาเนี่ยจับยังไง
เวลาเราจะลงไปจับนะครับ
ครับ
เราก็กะปิทาจมูกก่อนครับผม แล้วก็ดำลงไปนะฮะพอปลาว่ายมาฮะเราก็ขึ้นครอบข้างหลังเลยครับ
ครับ ครับ
ล็อกคอไว้ไงครับล็อกคอไว้ไงครับ
โอ้ โอ้ โอ้
ล็อกคอให้มันหลับเลยนะครับ
ครับผม
ให้มันสลบก่อน ไพ่ขึ้นหลังครับแล้วแบกขึ้นมาเลยครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้น
จบการโม้ครับ
งั้น
จบการโม้ครับ
เอาก็คือเราวันนี้เราจะลากอวนครับพี่ใช้อวนลากนะครับ
อย่างนี้คือเราแน่ใจไหมว่าเราจะได้ปลาทุกตัวหรือมันอาจจะมีตกหล่นอยู่บ้าง
ได้ปลาทุกตัว 100% ครับ
อ๋อ 100% เลย
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกและบ่อมันไม่ใหญ่
โอเคครับขออนุญาตรับชมครับคุณผู้ชม มาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้ก็คือเราเริ่มที่จะปิดรอบพื้นที่ให้มันน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับคือเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะ น่าเป็นปลาที่ฉลาดแหละระแวงนะคือพอคนก้าวลงไปในบ่อคนสองคนแรกเขาก็เริ่มที่จะตื่นตูมแล้วแต่ว่าน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราจะเอาน้องๆขึ้นไปเป็นทุกตัวแล้วก็ขนโดยมืออาชีพ 100% นะครับรวบรวมทีมงานขนปลาจากทั่วประเทศพี่ติ๊ดบอกว่ามาจากต่างประเทศก็มีนะครับ ไม่น่าคุยด้วยไม่ตอบอะไรกูเลย โอ้โหเวลาเขาว่ายทีนี่เขาไปแบบ สุดบ่อไปกลับอย่างเงี้ย แล้วพละกำลังมหาศาลตัวใหญ่มากนะครับ Giant แม่โขงแคทฟิชนะครับ ตอนนี้รับซื้อมูลค่าเป็นไงบ้างครับราคาปลาบึก
ก็ตอนนี้ถ้าเป็นไซส์100เป็นปลาเป็นเนี่ยเราซื้ออยู่กิโลละ200 บาทครับ
ครับปลาเป็นนะ
ใช่ครับมีรถไปรับถึงที่ แค่อยู่ในประเทศไทย
แล้วถ้าเกิดว่ามาพักแล้วเขาน้องไม่รอดก็ราคาก็จะปรับ
ต่ำลงมากิโลละ120ครับไซส์105โลขึ้นถ้า150โลขึ้นไปก็150 บาท
ก็คือราคาจะขึ้นอยู่กับขนาดด้วย
ใช่
เพราะหลักๆเราอยากได้เขาเป็นเพื่อเอาไปเลี้ยงต่อในบ่อ
ใช่ครับ
ได้ครับ อันนี้ไซส์กิโลพี่จิ๊ด
นี่ก็จะเป็นปลาไซส์ใหญ่ไซส์100 กว่าครับ
วันนี้100 บวกนะครับ
อ้าวขึ้นเลยจับเลยเฮ้ยเดี๋ยวรอรถก่อน
ไม่เอากระปิป้ายจมูกยังครับ
เรียบร้อยครับตัวนี้ครับผม
เรียบร้อยครับ
แล้วก็
ตัวนี้จะไม่ได้แค่ป้ายครับ
หลักฐานครับนี่ครับ
<laughs> ตัวนี้ไม่ได้ป้ายแค่จมูกนะเขาป้ายทั้งหัวเลยพี่เพราะขนาดใหญ่
โอ้ย อ๋อ ต้องใช้กะปิป้ายหัวปลานะครับ
ป้ายหัวคนพี่ล้อปลา เดี๋ยวยกให้ดูหน่อยนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ รอยครับโอ้โหเป็นยังไง
โอ้ย ใหญ่
ที่มีรอยก็คือจากการโดนตะข่าย
ครับแรงเขาเยอะมากนะครับแต่ก็แข็งแรงปลาแข็งแรงนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้ ใหญ่มาก โต อันนี้อายุเท่าไหร่ประมาณพี่จิ๊ดรู้ไหมครับ
ถ้าไซส์นี้ต้อง25 ปีถึง30 ปีครับพี่
มาครับมาดูครับ ใหญ่มาก
ลงเลยลงเลย อ๋อลงมาเลยลงมาเลย
140 137อ่ะนี่
140
141
140
300 โลครับ300 โล
เอาไปขึ้น
โอ้โห ใหญ่กว่ารถบรรทุกใหญ่กว่ารถกระบะ มากปิดไปเรียบร้อยนะครับมีถังออกซิเจนพร้อมทุกขั้นตอนเราจะปานีตที่สุดนะครับอันนี้ขับไปบางเลนใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงครับ
โอ้เกือบ2 ชั่วโมงเลยคือต้องค่อยๆไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือขับรถไป20 กิโลใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเลยเหรอพี่ติ๊ด
ไม่ถึงชั่วโมงหรอกพี่ประมาณ40 นาทีเพราะว่ามันไปเร็วไม่ได้เราต้องค่อยๆเดินทางไปแล้วจะเหยียบเข้าโค้งเร็วก็ไม่ได้การขับรถเราจะต้องให้รู้หลักต้องเป็นมืออาชีพจริงๆอะพี่
อ๋อ
ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆอะพี่ แต่อย่างนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยพี่
โอ้โหเนี่ยเขามีดิฟนะ
อย่างนี้เป็นเหตุสุดวิสัย
เคยเห็นไหมคุณผู้ชม ปลาซ้าย200 โลอ่ะ วันนี้อาจจะได้เห็นนะครับ ว่ากันว่าบ่อนี้นะคือ100 บวกหมด บางตัวใหญ่ถึง170 กิโลนะ นี่ ออกจากเลยเมื่อกี้
125
โอ้ ไปนะครับ นี่ไซส์กิโลครับนี่ใหญ่สุดแล้วเนี่ย โอ้โห117ครับ
117 โล
ดู ที่3ตัว แข็งแรงมันอยู่แล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อยใหญ่สุดอยู่ตรงนี้ไหมพี่จิ๊บ
ใช่อยู่บ่อนนี้170ขอบิ๊กบิ๊กเลยไล่มา
นี่เราเห็นแค่120นะครับ107 อยู่ในนี้ด้วย
170 ครับ ใช่
ตอนนี้คือ
เนี่ยเครื่องเนี่ย
เครื่องสูบน้ำพังไป2ตัวแล้วครับดูดน้ำจนหมดคลองแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยเราเห็น103 104ไปแล้วนะครับ มีตัวที่เป็นบิ๊กบอสในนี้ครับ170ครับจะใหญ่ขนาดไหนลองดูครับ170ครับ
พอแล้วพอ
วันนี้ก็คือรวมตัวนะครับรถทั่วประเทศ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วโว้ย
โอ้ยใหญ่มาก
ใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่อะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เบาๆพี่อย่าให้สูงพี่
พี่ไปยืนใกล้ๆหน่อยพี่
เหล็กมันงอแล้วอะ
ไปยืนใกล้ๆหน่อยพี่โอ้ย
โอ้ย ระวังนะทุกคนระวังนะโอ้ย
พี่ช่วยจับหน่อยดิสองคนเนี้ย
เพียงมา
ดันไม่หน่อยดัน
เชี่ยนี่ใหญ่มาก
เอาจับเล็กใครจับเล็กคนหนึ่ง เอาลง
ปลาหัวไปนู่นแล้ว
เอาเอกไปเอา
175
โอ้ ตัวนี้แหละ
ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย วิธีหน่อยลงเรียก้มเลยพี่ก้มเลย
175 โล
โอ้175 กิโล
แสดงว่าใช่ แสดงว่าใช่
โอ้ เรียบร้อย
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนะครับ175 กิโลเมื่อกี้แค่หางอย่างเดียวนี่คือ
โคตรโหด
เท่ากับช่วงลำตัวของมนุษย์คนหนึ่งเลยนะครับใหญ่มากๆนะฮะ
เกือบ3 เมตร
เกือบ3 เมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
คือทะลุออกมาจากกระชังเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถูกขนไปแบบดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่านี่คือ trophy ที่สุดแล้วมาดูการออกตัวนะครับเขาต้องออกแบบนุ่มนวลนะฮะแล้วก็เวลาเข้าโค้งก็จะเข้าแบบเบาๆเพราะว่าน้ำหนักของน้ำกับตัวปลาไม่งั้นรถมันจะเหวี่ยงนะครับโอ้โหดูดิความหนักของตัวรถอะ
ครับ ล้อ
ประมาณ5 ตันพี่
5 ตัน
ใช่ครับเฉพาะตัวรถทั้งตัวทั้งหมดเลยนะแต่ว่าน้ำกับปลาเนี่ยประมาณ3 ตันครับพี่น้ำ 2ตันกว่า3
เชี่ยโหดชิบหาย
น้ำเยอะมากนะครับแล้วก็จะคุมผ้าใบอย่างดีเพื่อไม่ให้ปลาเขาตกใจนะครับก็จะไปแบบ
ตัน
มืดๆไปแบบช้าๆปานีตปานีตนะครับผม มืออาชีพเขาขนกันทุกวันอยู่แล้วนะครับปลา
ถ้าเราจะขับนิ่มนวลที่สุดครับ เข้าโค้งการเบรกการอะไร ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆครับพี่ ไม่ไว้หน้าคุณเลยไม่ไว้หน้าคุณเลย
มืออาชีพปานีตมาก
หายไปเลย
ใส่นายตัดตั้งแต่ออกตัวเลย ทุกคนครับ อันนี้คือปรากฏการณ์นะครับ
พูดคลองเลยน้ำหาย
นี่คือเราสูบน้ำจากไอ้คลองเนี่ย
ใช่
นี่ก็คือรถ 80 คันจากทั่วประเทศไทย สุดลูกหูลูกตา สวัสดีครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ครับทุกคน ปลาบึกอยู่ในนี้200 ตัว สุดลูกหูลูกตาเดี๋ยวให้ดูมุมโดรนดีกว่าอลังการมากนะครับ เล่นใหญ่มากโอเคเริ่มปล่อยตัวรถกันแล้วครับการขนปลาครั้งที่ยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเริ่มขึ้นแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ก็คือบ่อใหม่นะครับของบึงสำราญแต่น่าจะเป็นแบบคนละเจ้าของอะไรกันนะน่าชื่อ Giant Fishing นะครับเดี๋ยวดูดิว่าหน้าตาเป็นไงเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ปลาปล่อยลงไปได้หลายเดือนแล้วมีปลาใหญ่ๆเยอะมากกัดพวก stickbait popper คือเหยื่อปลอมมันมากเมื่อกี้เห็นพี่ทัพก็บอกว่าพี่ทัพน่าจะตีเหยื่อแถวเนี้ยแล้วพี่เคยเห็นโปกิ๊กมันก็เป็นคนที่มา test อยู่ตลอดเวลานะครับผมปลาใหญ่กัดดีแล้ววันนี้ปลาบึกลงอีก200มาดูด้วยว่าหน้าตาเป็นไง Giant Fishing Park สรุปแม่งพูดชื่อสรุปเขาไม่ได้ชื่อนี้เลยนะ มาเรามาดูหน่อยกันดีกว่า บ่อตกปลาที่เขาว่ากันว่าน่าจะอลังการที่สุดใน โลก รถ 80 คัน สวัสดีครับน้องๆครับ ปลายังแข็งแรงดีอยู่ไหมครับ
แรงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จากไหนกันบ้างครับ
บางเลนครับ
บางเลนหมดเลยครับแถวนี้หมดเลย เห็นบอกว่าทีมงานมาจากทั่วประเทศใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่
ครับผม
ไปค่อยวางไปค่อยดึงหัวไปค่อยดึงหัวไปอ้าวสวย สวยดึงลงไปดึงลงไปเลย ดึงลงไปเลยพี่ลงไปเลยพี่ลงไป
ปล่อยไปแล้วเหรอพี่จี๊ด พี่จิ๊กสวัสดีครับพี่
ครับ
เฮียโหสวัสดีครับ
สวัสดีครับดีเจภูมิ
สวัสดีครับเฮียครับ
เป็น FC คุณเขาติดตามคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณครับครับ อันนี้คือเจ้าของบ่อ
นี่ครับเสียแอดเสียแอดเสียแอด
เสียแอด
เสียแอด
กับเฮียหง
ครับนี่คือลูกชายเจ้าของบ่อ
อ๋อครับอันนี้
ผมเป็นผู้หุ้นส่วนผู้ดำเนินการ
นี่คือจะเป็นบ่อตกปลาที่ใหญ่สุดในไทย
น่าจะในเอเชียนะครับ
ในเอเชียเลยครับ
ครับเพราะประเทศอื่นเขาไม่มีลงทุนมากมายขนาดนี้
ลงทุนเท่าไหร่ครับโปรเจกต์นี้ครับ
โอ้มัน ไม่กล้าพูดเลย
300,000 ล้าน US ดอลลาร์ครับคุณผู้ชม เราใช้พื้นที่ 400,000 ไร่นะครับ ปริมาณพื้นที่เท่ากับจังหวัดเชียงราย
พี่มาหน่อย
ปลาอะไรบ้างครับตอนนี้
40 กว่าชนิดนะครับเบนปลาบึกปลาโกโฮปลาเทพานะครับปลาช่อนอเมซอนปลา alligator นาไนเจอร์ peacock bass
peacock มีด้วย
peacock bass โอ้โหที่นี่
ครับ
ดำเนินการมา 5 ปีแล้วนะฮะ
อ๋อคือนี่เลี้ยงปลา
มา 5 ปี
อ๋อเหรอฮะ
5 ปีแล้ว
เพราะผมเพิ่งเห็นพี่กิ๊กอัพคลิปได้ไม่นาน
นี่กิ๊ก
นี่พี่กิ๊กนะครับนี่โปรกิ๊กนะครับทุกคน ที่เราเคยไปตีปลาทูน่าด้วยกัน แล้วพี่กิ๊กไม่ได้อะไรเลยครับผม
คนหาปลาผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเบอร์หนึ่งแล้วไม่มีใครเทียบได้
รบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยนะครับ มาดูเทคนิคการปล่อยปลาบึกนะครับขออนุญาต ดูนะครับ โอ้ย โอ้โห
มาดูกันครับ113 กิโล
ไปกดไปก่อนกดไปก่อนหัวลงไปเลยหัวลงไปเลยพี่
เครื่องมือในการจับทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีรอยบอบช้ำเป็นเรื่องธรรมดาครับปลานะครับไม่สาวๆถ้าสาวๆเราอุ้มเขาจะนิ่งนะครับ
เอา ก็แสบอยู่นะเฮีย เฮียก็แสบกันนะครับเนี่ย อ๋อถ้าเกิดอุ้มแล้วจะนิ่งเหรอครับ
ถ้าสาวๆรถอุ้มจะนิ่ง ไม่เหมือนปลา
อ้าวคุณพ่อสวัสดีครับ อ๋อนี่คือเจ้าของโปรเจกต์ใช่ไหมครับ
เจ้าของโปรเจกต์
ก็คือคุณพ่อของเฮียอีกทีหนึ่ง
เขา
ก็ครับ
เขาอยาก
ตอนนี้คือทุกคนไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยโบยกันหมดเลย
เขาอยากจะได้บ่อตกปลาที่ดีที่สุดในเอเชีย
มีความฝันอยากได้บ่อตกปลาครับ
เขารักเขาชอบไง
ชอบไปตกที่บึงเหรอครับ
เป็นเพื่อนกันแล้วเขาจำเหลียวเขาอยากจะได้บ่อตกปลาดีๆครับผมก็รับใช้เขา
ครับ
ยืนเป็นท่อแล้วล่างลงมาเลย อีกเลย
สวัสดีครับพี่ทับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็นักตกปลาวันนี้มารวมตัวกันเยอะนะครับ ก็มีทั้งเบอร์1เบอร์2เบอร์3อันนี้เบอร์3เบอร์2อยู่นู่น นี่ครับ ก็มาเขาเรียกว่า top three
เป็นไงบ้างครับ
ใหญ่
โอ้โห ดูดิ
ใช้เท่าไหร่ครับ
เละเลยครับ ทั้งกลิ่นทั้งเละเลย วันนี้เจอสถิติโลกด้วย
180 โลนะ
180 โล
ครับณตอนนี้ 4 ปีผ่านมาเราเลี้ยงดูอย่างดีน่าจะ 200 แล้ว กินดีอยู่ดี
ครับ
อาหารที่เราเลี้ยงนี่เป็นอาหารโปรตีนสูงนะครับขนมปังอย่างดีทุกตัวที่เราเลี้ยงเนี่ยอ้วนท้วนสมบูรณ์ใหญ่มาก
เมื่อกี้ผมเห็นพี่ท็อปได้เทโพ
เทโพ
อ้วนแบบ
40 โล
อ้วนปักเลย
ครับตัวนี้เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นในชีวิตมาก่อนเลยครับ
ตอนนี้สถิติโลกเทโพเท่าไหร่พี่ท็อป
มันไม่มีคนส่งมันอยู่ที่10กว่าโลตัวเนี้ยถ้าไปยื่นไปปุ๊บก็เป็นใจบางเลนเลยสถิติโลกอยู่ที่นี่
ก็คือที่ยื่นไปมีแค่10กว่าโล
ใช่เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยยื่นกันนะฝรั่งตกได้ตามธรรมชาติอ่ะมันแค่ประมาณ10กว่าโลตั้งแต่ผมตกมาในชีวิตมาขนาดนี้ผมไม่เคยเห็นตัวขนาดนี้เลย
รบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยนะครับ
ระวังอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ประคองหัวครับ
ประคองหัวไว้อย่าปล่อยนะจับหัวไว้ล็อกหางล็อกหางดูฮะดู
โอ้ตัวนี้ไซส์เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ต้องมี150ได้มั้งบินยังไม่มาเดี๋ยวเขารวมเป็นทีเดียวเลยมันยุ่งโอเคครับโอเคครับ
แข็งแรงมากทุกตัวนะครับ
ครับ แข็งแรงทุกตัว
ดูแลอย่างดี
เฉพาะค่าอาหารอย่างเดียวอาหารปลาเดียว10 กว่าล้าน
ครับ
10 กว่าล้าน
อาหารปลา10 ล้าน
ใช่
โอ้
5 ปี
รบกวนตรวจสอบด้วยนะครับ
10 กว่าล้านเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วลงปลาเสร็จเดี๋ยวเชิญดีเจภูมิไปนั่งขับเอาไปนั่งร้านกาแฟเรามีเตรียมน้ำท่าไว้เลี้ยง
โอ้
ขึ้นไปดื่ม
ยิงคันคออยู่คอแห้งอยู่ ก็คือจะเป็นแพสาธารณะอยู่มุมนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแพบ้านพักส่วนตัวถูกไหมพี่
ใช่
แล้วตรงนี้ก็ตกได้ด้วยเหรอครับ
ตรงนี้ตกได้ฮะ
อ๋อแต่ช่วงนี้น้ำมันขึ้นสูงถูกไหมฮะ
เดี๋ยวน้ำตอนนี้น้ำมันเต็มอยู่เราจะดูดออก
อ๋อสามารถดูดออกได้ใช่ไหมฮะทั้งหมดที่ใส่เข้าไปตอนนี้สักกี่ตัวครับพี่
โอ้โหเยอะมากเลยจำไม่ได้แล้วหมดเนี่ยเงินเป็น
ร้อย
ร้อยอ่ะ
ค่าปลาหลักร้อยไม่รวมกับตัว
ไม่เกี่ยวเลยค่าปลาละ100 กว่าล้านละ
ฝากตรวจสอบด้วยนะครับใหญ่สุดในนี้ตอนนี้น่าจะถึง200แล้วไหมฮะ200 โลไหมฮะบึก
ใช่ครับปล่อยไว้ครับ
พอปล่อยไว้180มา5 ปีที่แล้วบอกกินดีอยู่ดีตอนนี้น่าจะมี2
ใหญ่มากเลยอ่ะ
คือ
เหยื่อลงน้ำนี่เป็นแบบ
ซัดเลย
ทันทีเลย
มันซัดเลย
ทันที
เดี๋ยวต้องขอลองหน่อย
ไปลองเดี๋ยวไปลอง
เอามาเพื่อสนิเกอร์เดี๋ยวไปลองซัดสักไม้ไหมดูดิว่าปลาเขามีเยอะจริงหรือเปล่า
ไปลองได้เลย
มันเดี๋ยวทางบ้านไม่เชื่อครับผม
ใช่ต้องเชื่อ
คุณไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ให้อาหารครับ มา เราเน้นปลาอะไรครับพี่กิ๊กครับ
นี่ลงไปก็แฮมบักกี้กับเปคูก่อนจะลุมไม่ต้องเกี่ยวเบ็ดนะ
เอาดูไม้แรกครับดูความเก่งครับเอาละครับ
แตกโอ้
มันจับวางครับ แต่เมื่อกี้นี้อุ
ไปแล้ว
้ย ไปแล้วอ่ะ โอ้ย
นั่นไงโอ้โหมัน
มันแดกทุนนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อยากตึงมือมานานแล้วครับมันซัดแบบดุเดือดครับคุณผู้ชม
โดดมาซัดเลย
โอ้ยเป็นเปคูจิ๋ว
ทำไมเขาได้ตัวใหญ่
ทัมบักกี้คือต้องดูนะเขาจะมีความคล้ายๆกับปิรันย่านะครับและข้างในฟันเขาจะเป็นเหมือนฟันเหมือนกับม้าเหมือนฟันของคนน่ะเนี่ย จริงๆแล้วคือเขาจะฟันเขาเนี่ย จะชอบอยู่ใต้ต้นไม้แล้วกินพวกถั่วพวกนัดฟันเขาเหมือน nutcracker จะกัดแล้วเปลือก nut แตกแต่ในความเป็นจริงแล้วคือเขาก็กินเนื้อสัตว์เหมือนกันเขาเป็น scavenger กินทุกอย่าง
เป็นนักล่านะ
40-50 โลเลยไหมเนี่ย
ครับ
20-30 โล
ไปเดี๋ยวตัวแรกไปเดี๋ยวเอาใหม่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป
ออกก็มี
มาระบบนิเวศของชะโด โอ้ยเที่ยวปั่นขวาด้วยตายแล้ว ชิบหายแล้ว
เอาตีหมุนซ้ายเหรอ
ใช่ครับ
หมุนซ้ายไม่มีลองขวาไปก่อนลองขวาไปก่อน
ขวาด้วยเบสอีก
อ่ะลองดูพี่ ใกล้แค่นี้มันเอาอะไรวะ
ใกล้ๆเราก็เอาได้หมดแล้วครับนิก
ใช่ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกันตรงนั้น
อยู่ที่ว่านั่นไงล่ะ
อย่าให้ระยะทางเป็นเรื่องเป็นอุปสรรค
โอ้ยเอาเรื่องได้โอ้
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่
ไอ้เหี้ยอะไรไพ่มาเนี่ย
สมคันเลย
โอ้ยเบสด้วยปั่นซ้ายด้วยออกใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ย ไม่ใช่เทปปากีแล้วเนี่ยโอ้ยพี่กิ๊กดีกว่าผมปั่นขวาไม่เป็น
ลองดูหน่อยลองดูหน่อย
โอ้ย อะไรกว่าอะไรไฟมาแล้วเนี่ยมันไปหมดสปูนแล้วอะชิบหายแล้วไม้แรกเลยอะ
งานมาเลย
งานเข้าแล้วครับงานเข้าที่เล้าเป็ดครับคุณผู้ชมครับ
งอกแล้ว
โอ้โหไม่มันไม่หยุดเลยความน่าจะเป็นคืออะไรครับพี่ผม
จะไปเกี่ยวหางปลาบึกหรือเปล่า
โอ้โหเขียวหางเลยเหรอครับ
มันหยุดเบรกมันไม่ได้เลย
พี่ หัวหมด
ผมว่าหมดหลอดอะอะไรเนี่ย
คุณภูมิเล่นอะไรเนี่ย
เอาไม่อยู่เลย
หาอะไรมาเนี่ย
เมื่อกี้กดสปูนแล้วนะเฮ้ยมันหยุดแล้วเป็นจังหวะของเราแล้วพี่กิ๊ก ให้ทางบ้านได้ดูนะครับมันคืออะไรอันนี้คือจากประสบการณ์60
ไม่ใช่ธรรมดา
ปีในการตกปลาพี่คิดว่าน่าจะเป็นบึกเกี่ยวหางใช่ไหมครับ
นี่เป็นบึกเกี่ยวหาง
ไม่ใช่อะไรไพมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับเฮีย
นี่ครับมาเลย
อ้าว
โอ้โหของแท้เลย
โอ้ยอะไรขึ้น
โอ้โห นี่
นี่ก็สายรับแขกกันเท่าไหร่เนี่ย40ได้ไหม
20 กว่าครับ
ปลาบึกนี่มันเป็นปลาที่อยู่ในประเทศไทยประเทศเดียวเลยเหรอมันไม่เป็นประเทศอื่น
มี เพื่อนบ้านเรา
พิจิตแม่งโกหกคุย ความรู้แม่งแต่ละคน อันนี้อะไรครับพี่ครับ
ก็จะเป็นกระเพาะปลาไซส์180 โล
เฮ้ยกระเพาะปลาเมียนที่มีราคาของพี่บอยท่านประจันใช่ไหม
ครับ
ต้องมีราคามากกว่าปลาเมียน
ยังไม่ถึงครับ แต่มีเจ้าเดียวในโลกครับ
อ๋อกระเพาะปลาบึก
ผมคิดว่าอนาคตอาจจะหายากมากขึ้นนะครับกับไซส์นี้อาจจะใบละ12 ล้านก็ได้
เฮ้ย
งั้นขอ2กรอบครับ วันนี้ถือว่าเป็นขอบคุณมากที่ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับ80 คันเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกับสำหรับโปรเจกต์ที่จะทำให้บึงตกปลา บึงเนี้ยกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ระดับเอเชียหรือระดับโลกไปเลยครับ นี่ก็ขอบคุณมากที่เป็นหนึ่งใน
ประวัติศาสตร์
ปรากฏการณ์ ไม่หาโอเคพี่เจเจอกันครับ
ครับ
ดูแลอย่างดีไปพาน้องไปแบบเป็นๆนะครับอันนี้รถจากราชบุรีนะครับ
ไม่ใช่พี่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่รถฉัน
เนียนๆมาเนียนๆมา